อันนั้นอันที่เขามองไว้ว่าจะไปอยู่จะไปนอนตรงนั้นแหละ
ม่อนแจ่ม มาสุดหลังละมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมีแต่สวนผักสวน อะไรของเขาอะเพราะว่า มีแต่ มีแต่ชาวบ้าน เนี่ยมีสวนผักตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นผักกาดนะเนี่ย
ภูเขาผัก
อันนี้รถเช่าเนี่ยเขาผัก พามารูบิว กระโจม ฝนกำลังตกเลย เก็บเต็นท์ มีไหม?